Go to the moon Tesla สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น ขณะที่อัดเทปกันอยู่นะครับ ราคาหุ้นเทสลาอยู่ที่ 1,114 เหรียญเข้าไปแล้วโอ้ยนะฮะบางคนบอกแล้วไง ไม่น่าสนใจเลยนะครับแหมนะฮะก็คุณไม่ได้เทรดเทสลาอย่างผมนี่นะครับ ผมบอกแล้วฮะเทสลาเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่น่าสนใจ ไม่ใช่แค่ผมนะครับเคที่วูดครับ CEO บริษัทจัดการกองทุนชื่อดังอย่าง ARK Invest ก็ยังพูดนะครับว่า โอ้โห หุ้น Tesla เนี่ยโอกาสเติบโตสูงมากนะครับ ไม่ใช่แค่เทรนด์ของรถไฟฟ้าอย่างเดียวนะครับ หรือแค่ขายรถไฟฟ้าอย่างเดียว ไม่ใช่ขายแค่เทคโนโลยีครับ แต่เขาขาย vision นะครับมานะฮะเพราะว่า CEO อย่าง Elon Musk ของ Tesla เนี่ยมี vision ที่ก้าวไกลมากก้าวกระโดดนะฮะบางทีอาจจะแม่นะครับเล่นทวิตทำตัวเหมือนทรัมป์ไปหน่อยก็ตามนะครับ เล่นทวิตเตอร์แล้วส่งผลต่อพวกสกุลเงินดิจิตอล <laughs> บ้างบ้างบ้างมีบ้างนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ สุดท้ายแล้วนะฮะอีลอน มัสก์นะครับ CEO ของ Tesla ก็ยังถือว่าเป็นอีกบุคคลหนึ่งครับที่เป็นผู้ทรงอิทธิพลในโลกของการเงินนะครับ และแน่นอนที่สุดนะครับอีลอน มัสก์เองวันนี้ก็กลายเป็นเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกไปแล้วด้วยนะครับ <laughs> เจฟเบโซสเป็นยังไงเล่านะครับ แกก็ล้อกันท้ากันเล่นๆนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เราสะท้อนเห็นครับก็คือหุ้นเทสลาครับ หลังจากมีการแตกพาครับ แตกพาคืออะไรอ่ะ ซอยหุ้นให้มันย่อยลงให้มันเล็กลง เพื่อให้รายย่อยมีโอกาสได้ซื้อขายได้ง่าย ตอนนั้นอ่ะ 2,000 กว่าเหรียญเลยนะต่อ1หุ้น 2,000 กว่านะ รอบนี้เพิ่งขึ้นมาแค่พันกว่าเหรียญเองแหมทำเป็นตระหนกนะครับ 2,000 กว่าครับ และตอนนั้นก็ต้องแบ่งหุ้นหรือแตกพาหุ้นเนี่ยเป็น 5 ส่วนนะครับ ก็จะเหลือเริ่มต้นประมาณ 300 กว่าเหรียญไอ้300 กว่าเหรียญอ่ะตอนนั้นเองนะครับแหมไม่อยากจะคุยนะฮะเดี๋ยวจะหาว่าโม้นะครับแต่ถ้าใครได้มีโอกาสติดตามนะครับทั้งไลฟ์สดผมนะฮะทั้งรายการพูดในคลิปอย่างเงี้ยนะครับไม่ว่าจะเป็น Trading Guide นะครับไม่ว่าจะเป็น MUpdate จะพูดเสมอๆว่า Tesla คือหนึ่งในหุ้นที่เราน่าจะมีไว้ในพอร์ต แต่แน่นอนครับ บางคนก็บอกโอ้โหมันสวิงอ่ะหวือหวาจนน่ากลัวกลัวเงินในพอร์ตไม่พออ่ะคุณก็เติมเงินเผื่อไว้สิครับเผื่อการเปลี่ยนแปลงเผื่อสวิงเลยนะครับแน่นอนครับสมมุติว่าถ้าคุณเทรดในระดับหนึ่งเนี่ยนะครับคุณก็จะต้องเติมเงินให้เพิ่มอีกเท่าตัวหนึ่งนะครับป้องกันไว้ก่อนนะฮะอย่างไรก็ดีเนี่ยนะครับต้องยอมรับความจริงว่าหุ้นเทสลาระหว่างทางก็หวือหวาจริงๆนะครับตอนที่ขึ้นจาก 300 กว่าเหรียญหรือแตกพาใหม่ๆนะครับแล้วขยับขึ้นไปนะฮะเป็น 500 600 กว่าเหรียญแล้วค่อยย่อลงมาแถวๆ400 กว่าเหรียญเนี่ยโอ้โหคุณดูเดี๋ยวฮะความหวือหวามัน เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าให้เตรียมเงินไว้เลยเท่าตัว เปิดบัญชีไว้1,000สำหรับเล่นหุ้นเทสลานะครับคุณก็อาจจะเบิ้ลไว้สัก 2,000 ก็ได้ แต่จริงๆนะครับ 1,000 เหรียญเริ่มต้นก็พอแล้วนะครับ เพราะว่าครับถ้าเราอ้างอิงจากเงิน margin ที่เราใช้ซื้อหุ้นเทสลาณตอนนี้ 1,114 เหรียญบวกลบเนี่ยนะครับคุณจะใช้เงินไม่เกิน 23 เหรียญบวกลบ อาจจะมากกว่านั้นก็ได้อาจจะน้อยก็ได้ สำหรับเป็นเงิน margin ประกันใช้วางเพื่อซื้อหุ้น Tesla 1 หุ้นกับที่นี่เท่านั้น และแน่นอนที่สุดครับ ถ้าคุณอยากมีกำไรเยอะขึ้น คุณก็เบิ้ลไป 2 หุ้นก็ได้ 3 หุ้นก็ได้ถ้าอยากซื้อไม่ว่ากันไม่โกรธกันนะครับ แต่เตรียมเงินเผื่อไว้นะฮะเผื่ออะไรฮะเผื่อความผันผวน ผมได้เล่าให้ฟังแล้วใช่ไหมครับ เคยเปิดมา 300 กว่าขึ้นไปถึง 500-600 แล้วร่วงลงมานะครับอยู่แถวๆ400 คุณดูนะฮะตอนมันลงมาเนี่ยโอ้โห แทบจะ 100% เลยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละที่ผมบอกว่าเผื่อเงินไว้สวิงสักนิดหนึ่งนะครับ แต่แหมถ้าคุณมีโอกาสได้ซื้อที่ 400 เหรียญจริงขึ้นไปถึง 600 ผมว่าคุณเก็บกำไรช็อตแรกแล้วล่ะเผลอๆเก็บตั้งแต่ขึ้นไป 410 แล้วล่ะ <laughs> ใช่ไหมเพราะถือยาวๆคุณไม่ค่อยสู้นะฮะแต่ขาดทุนยาวคุณสู้ตายนะครับ <laughs> เอาละนะฮะไม่ได้มาล้อกันนะครับ แต่อยากจะพูดถึงโอกาสนะครับ เหตุผลหนึ่งครับ ปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าอะไรทำให้หุ้น Tesla ปรับตัวขึ้น อย่างที่เกริ่นก่อนหน้านะครับ ถ้าใครมีโอกาสได้ฟังไลฟ์ผมนี่ขายของอีกแล้วนะฮะแต่จริงๆนะครับ เพราะว่าผมพูดเสมอนะฮะว่าหุ้น Tesla ตอนนี้น่าซื้อมากนะครับ โดยเฉพาะถ้าเข้าช่วงเดือนตุลาเมื่อไหร่ เดี๋ยวคอยดูนะเขาประกาศผลประกอบการหุ้น Tesla พุ่งแน่นอนนะครับ ตอนก่อนเดือนตุลาคมครับหุ้นเทสลาน้องเน่งน้องแกะอยู่แถวๆ500 600 700 500 600 700 วนน้องเน่งน้องแกะอยู่นี่ตั้งนาน โดยเฉพาะเดือนกันยาหรือปลายเดือนกันยาครับ ร่วงแบบไม่เหลืออะไรเลยแหลกสลายลงไปกับตานะครับ บางคนบอกเป็นยังไงล่ะนะฮะนั้นหุ้นเทสลาหุ้นเทสลานะครับแหมนะฮะแต่มันก็ร่วงนิดเดียวเองนะครับจาก 600 700 มันร่วงมา 500 กว่า 500 ไปปลายนะผมรับได้นะครับรอรับได้เลยไม่เคยเป็นผิวผมถัวซื้อขึ้นไปด้วยน่าใจถึงพึ่งได้นะครับแต่จากประสบการณ์ครับที่ผมเคยเก็บสถิติตั้งแต่ต้นปี 2019 มาเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นและผมเชื่อมั่นได้อย่างหนึ่งสำหรับหุ้น Tesla เนี่ยคือโอกาสที่เขาจะปรับตัวขึ้นต่อเนื่องและมีโอกาสเติบโต รวมถึงครับวิสัยทัศน์ของ Elon Musk นะครับซึ่งเป็น CEO ของ Tesla ก็ต้องยอมรับความจริงครับเขาเป็นคนที่สร้างมูลค่าของบริษัทได้ดีทีเดียวเชียวนะครับจะบอกให้นะฮะและคุณก็เห็นผลลัพธ์แล้วนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับแม้ Goldman Sachs เองนะจะนะครับประเมินหรือคาดการณ์แนวโน้มของราคาหุ้น Tesla ไว้ก่อนหน้านั้นนะครับไม่ถึง 1,000 เหรียญด้วยซ้ำนะฮะแต่นะครับล่าสุดเองนะครับทาง Goldman Sachs มีการปรับคาดการณ์เพิ่มขึ้นนะครับว่าหุ้น Tesla มีโอกาสขึ้นถึง 1,250 เหรียญบวกลบนะครับว้าวนะฮะยังมีโอกาสอยู่นะครับแต่นะฮะทุกอย่างมันผ่านพ้นไปแล้ว หลังจากที่ต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับบริษัท Tesla ได้ประกาศผลประกอบการก็เติบโตขึ้นครับแน่นอนที่สุดตามคาดไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไม่มีอะไรผิดเพี้ยนแม้ต้นปี 2021 หรือต้นปี 2020 ย้อนกลับไปไกลกว่านั้นเนี่ยนะครับจะมีปัญหามีอุปสรรคบ้างจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 แต่หลังเมฆหมอกที่หนาทึบนะครับฝนฟ้าคะนองที่ตกลงมาอย่างหนักนะครับเขาเรียกว่าฟ้าหลังฝนนะฮะทุกอย่างก็สดใสเห็นไหม <laughs> นะครับและปัจจุบันครับหุ้น Tesla นะครับก็ทะยานขึ้นถึง 1,000 กว่าเหรียญหรือทะลุ 1,000 เหรียญขึ้นไปแล้วนะครับท่านที่ลงทุนซื้อตั้งแต่แถวๆ let's say ว่าประมาณสัก 500 เหรียญเน็ตๆ600 เหรียญเน็ตๆหรือ 700 เหรียญเน็ตๆยังไงคุณก็มีกำไรนะคุณซื้อหุ้นหนึ่งเนี่ยถ้าคุณซื้อที่ 700 เหรียญคุณก็ได้แล้ว 400 เหรียญแน่ๆถ้าคุณซื้อที่ 800 เหรียญคุณก็ได้แน่ๆแล้วที่ 300 เหรียญอย่างนี้เป็นต้นง่ายๆนะครับแต่ถ้าคุณซื้อมากกว่า 1 หุ้นล่ะ <laughs> คุณซื้อ 2 หุ้นก็คูณ 2 เข้าไป ซื้อแบบขี้หมูขี้หมาที่สุดนะครับ คุณซื้อแถวๆประมาณ 800 เหรียญ คุณก็ได้กำไรแล้วตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 600 เหรียญ และเริ่มต้นทุนแค่ 1,000 เหรียญ โอ้ว้าวไหมนะครับ ถ้าคุณซื้อเยอะกว่านั้นล่ะ ได้ครับ ทุนหนาขึ้นมาหน่อย นะครับ ก็ 1,500 เหรียญ เพิ่มทีละ 500 แม่มันเลขเงินประมูลเลยนะ แต่มัน safe อ่ะ เราลงทุนนะครับ เพราะฉะนั้นครับ คุณเห็นไหมถ้าถามผมวันนี้นะครับว่าเทรดทอง เทรด forex เทรดอะไรได้กำไรเยอะกว่า ผมบอกไม่ใช่ทั้งคู่ มันคือหุ้นครับ และดัชนีหุ้นได้กำไรเยอะที่สุดครับ ฟันธงเพราะฉะนั้นครับ อย่ามัวแต่หลงไหลได้ปลื้มกับ Forex เฮ้ยเข้าเร็วออกเร็วนะฮะอุ้ยปุ๊บปั๊บสนุกสนานวิบวับวิบวับโชว์กำไรกันหน่อยพวกเรานะฮะ อย่าประมาทนะครับ อย่าเพลิดเพลินกับราคาทองที่swinging อย่างสนุกสนานเนี่ยนะครับ ถ้าเขาเลือกทางเมื่อไหร่แล้วคุณผิดทาง โอ้โห คุณเติมเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอ คุณเคยฟังไหมเพลงนี้เติมไม่เคยเต็ม <laughs> เติมไม่เต็มใช่ไหม <laughs> เพราะฉะนั้นครับ การเทรดหุ้นเลยเป็นทางเลือกที่น่าสนใจ การเทรดดัชนีหุ้นก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจนะครับ ไว้โอกาสหน้าครับ ผมจะเอาเรื่องราวของหุ้นตัวอื่นมาเล่าให้ฟังกัน และรวมถึงนะครับ ดัชนีหุ้น ว้าว ที่น่าสนใจ และเพราะอะไรทำไมผมถึงสนใจดัชนีหุ้นเยอะแยะเสียเหลือเกินนะครับ แต่วันนี้ครับหุ้น Tesla คืออีกหนึ่งหุ้นครับที่คุณควรมีไว้ในพอร์ตคุณครับ factor สำคัญครับ นอกจากการประกาศผลประกอบการนะครับที่ดีขึ้นของ Tesla แล้วเนี่ยนะครับยังมีอีกปัจจัยหนึ่งครับ หลังจากการประกาศผลประกอบการครับก็คือการได้รับข่าวดีครับจากบริษัท Hertz ผู้ให้บริการรถเช่าที่ใหญ่เป็นอันดับต้นๆของโลกโอ้โหนะครับสั่งซื้อรถ Tesla Big Lot ครับ big เท่าไหร่แล้วนะฮะ100,000 คันครับ โอ้โห นะทำครึ่งปีเพิ่งได้ยังไม่ถึงแสนเลยนะฮะอันนี้เจ้าเดียวมาแสนคันนะครับ ก็เลยเป็น factor ที่ส่งผลให้ราคาหุ้นเทสลาทะยานสู่ความเวิ้งว้าง บางทีก็ไม่เวิ้งว้างนะครับ เพราะหลายคนคงเข้าซื้อนะครับ นี่คือโอกาสครับ และเพื่อไม่ให้คุณพลาดข้อมูลดีๆ แบบนี้จากเรานะครับ กดไลค์กดแชร์ Facebook Fanpage MTrading Thailand และ กด Subscribe ครับ YouTube Channel MTrading Thailand.